สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเบื้องต้นของเรื่องของการอ่านแบบก่อนนะคะ เนื่องจากว่ามีหลายคนถามมากเลยค่ะว่า วิธีการอ่านแบบก่อนทำสัญญาเนี่ยค่ะเราควรจะอ่านแบบยังไง เพราะว่ามันเป็นเบสิกที่บางท่านก็ทราบบางท่านก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ยากนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าการอ่านแบบนะคะของเวลาที่เขาจะมีกระดาษมาให้แล้วก็เป็นแปลนเราสามารถอ่านแบบตรงนั้นได้ยังไงนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือการอ่านสเปคนะคะว่า ในการอ่านสเปคแต่ละอันเนี่ยเราสามารถอ่านได้ยังไงนะคะ แล้วก็งานระบบนะคะ มันก็จะมีเป็นแปลนงานระบบ แล้วก็ในส่วนของเวลาที่เขาเขียนฟังก์ชันมาให้มันก็จะมีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะมาสอนคร่าวๆว่าเราสามารถที่จะอ่านแปลนอ่านฟังก์ชัน อ่านทั้งหมดแบบนี้ นะคะ ก่อนที่เราจะเซ็นสัญญาเรามีวิธีการดูยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันที่ฟังก์ชันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบบ้านนะคะ ประมาณ120 ตารางเมตรนะคะ ซึ่ง ตัวนี้จะเป็นแบบยื่นอนุญาตเลยนะคะ ว่าเวลายื่นอนุญาตคือโดยปกติแล้วอะค่ะ แบบที่เวลาทำการก่อสร้างเวลาจะเซ็นสัญญานะคะเขาก็จะมีแบบอยู่ นะคะไม่ถึงขั้นเป็นแบบยื่นอนุญาตนะคะ สิ่งที่เขาจะต้องมีนะคะก็คือ นี่ค่ะ แบบสัญญาจะต้องบ่งบอกถึงตัวโฉนดที่ดินนะคะว่าโฉนดที่ดินเนี่ยของคุณเนี่ย มีกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แผนที่อยู่ที่ไหน แล้วก็วาง layout ผังบริเวณ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยค่ะจะเป็นผังบริเวณของ อาคารนะคะว่า ตัวบ้านเราจะเซตอยู่ห่างจากด้านข้างด้านหลังด้านหน้ากี่เมตรนะคะแล้วงานระบบเป็นยังไง ซึ่งก็ต้องมีผังบริเวณให้ทางลูกค้าดูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะก็คือแปลน อันนี้นะคะในส่วนของเราทำสัญญาเนี่ยคือแน่ๆจะต้องมีแปลนตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะคะ ซึ่งในส่วนของแปลนเนี่ยค่ะ อันนี้คือจะเป็นแปลนชั้นที่1นะคะเป็นชั้นที่1จะสังเกตว่าด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงที่จะมีเลข1เลข2เลข3เลข4อันนี้ดูไว้ก่อนนะคะ มันคือรูปด้านนะคะ ด้านที่1หมายความว่ามองเข้าไปด้านหน้าบ้านนะคะ ด้านที่2ก็คือด้านนี้ มองหันมาทางด้านซ้ายมือของบ้าน ด้านที่3นะคะ ด้านที่3นี้นะคะ คือจะมองมาทางด้านหลังบ้าน และด้านที่4ก็คือมองมาทางด้านขวาของอาคาร เพราะฉะนั้นเวลาเราดูรูปด้านกับรูปแปลนจะต้องแมทกันด้วย ต้องสัมพันธ์กันด้วย อย่างอันนี้เป็นชั้นที่1นะคะ เขาก็จะบอกความกว้างของอาคาร ความลึกของอาคารนะคะ แล้วก็ ในส่วน นะคะห้องทานห้องรับแขกนะคะบันไดทานอาหารครัวนะคะแล้วก็ที่จอดรถ จะเห็นได้ว่าเวลาเขาวางฟังก์ชันนะคะเขาก็จะวางฟังก์ชันในส่วนของ ห้องน้ำนะคะเคาน์เตอร์อ่างน้ำอยู่ตรงไหนชักโครกอยู่ตรงไหนแล้วครัวนะคะ เขาจะเซตอ่างล้างจานไว้ตรงไหน แล้วก็เตาแก๊สนะคะแล้วก็ ตู้เย็น ซึ่งแปลนตัวนี้เขาจะวางให้คร่าวๆซึ่งคุณสามารถปรับได้ไหมปรับได้แต่ทุกครั้งที่ปรับให้ นึกไว้เสมอเลยนะคะว่าทุกครั้งที่เราปรับเราต้องดูว่าเราปรับไปแล้วปลั๊กเนี่ยมันต้องปรับตามหรือเปล่าอย่างเช่นนะคะ เรามี เตาควันอยู่ตรงนี้เตาที่ทำอาหารอยู่ตรงนี้ ถ้าในกรณีที่ลูกค้ามีฮูดมันก็จะต้องเสียบปลั๊กถ้าเราขยับปุ๊บปลั๊กก็ต้องขยับตามไม่ใช่ว่าเราไปขยับแล้วปลั๊กยังไปอยู่ที่เดิมเวลาคุณจะใช้ฮูดขึ้นมาคุณก็ต้องไปกรีดผนังทำปลั๊กใหม่อีกเพราะฉะนั้นเวลาขยับนะคะขยับไปพร้อมๆกัน แล้วก็ตู้เย็นเหมือนกันสมมติเราไม่อยากวางตู้เย็นตรงนี้นะคะ เราอยากจะขยับมาไว้ฝั่งนี้ สมมุตินะคะเราอยากขยับมาฝั่งนี้ปุ๊บ เราก็ต้องขยับปลั๊กตามเหมือนกัน ดังนั้นเราทุกครั้งที่เราจะขยับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าให้เราสังเกตด้วยว่าเราขยับแล้วเราสามารถไปเสียบปลั๊กตรงนั้นได้จริงๆหรือเปล่าเราก็ต้องคุยกับบริษัทรับสร้างบ้านเขาให้เคลียร์นะคะ อีกอันนึงค่ะที่จะต้องดูก็คือรหัสในนี้นะคะ F1 F คือ floor ก็คือพื้นนะคะในส่วนของพื้นนะคะ F1 คือพื้น C1 ก็คือ ceiling ก็คือฝ้า 0.45 หมายความว่าระดับพื้นตรงนี้ห่างลุกสูงจากดินเดิม 45 เซน นับจากดินเดิมทุกกรณีนะคะเนื่องจากว่า มันไม่สามารถจะบอกได้ว่าสูงจากอะไรเป็นมาตรฐานดังนั้นเขาให้ใช้คำว่า 45 เซนจากดินเดิม ซึ่งถ้าคนถมสูงขึ้นมา 1 เมตร 45 เซนก็จะอยู่บน 1 เมตรนั้นนะคะถ้า คุณไม่ถมเลย 45 เซนก็จะอยู่บนพื้นเดิมที่ไม่ได้ถมนะคะ นี่นะจะไปบวก 50 บวก 50 แล้วก็บวก 10 จำไว้เสมอว่าจอดรถระดับมันจะต้องต่ำกว่าอาคารซึ่งจะปกติจะประมาณบวก 10 จากดินเดิมอยู่แล้วนะคะแล้วก็ขึ้น step มาด้าน ขึ้นอาคารมา ด้วยบันไดประมาณ 2-3 ขั้นอยู่แล้วนะคะเฉลียงนี่ก็จะประมาณ 40 เซนเพราะว่าจะต้องลดระดับจากห้องรับแขกอีก 10 เซนจะเห็นได้ว่าตัวเลขตัวนี้จะต่างกันตัวนี้ 40 เซน 50 เซนเห็นไหมคะ นี่ 45 เซน ห้องน้ำกับห้องครัวจะเซตระดับที่เท่ากันคือ 45 เซนนะคะ ซึ่งมันจะต้องต่ำลงไปกว่า ในส่วนของทานอาหาร เนื่องจากว่าเวลาเข้าห้องน้ำต้องก้าว step ลงนิดนึง เวลาล้างห้องน้ำมันน้ำก็จะไม่ออกมา ถ้าระดับเดียวกันก็จะมีเรื่องของน้ำกระเด็น แต่ถ้าเป็นห้องน้ำผู้สูงอายุระดับมันจะเท่ากัน เนื่องจากว่าเวลาใช้วีลแชร์จะต้องเข็นเข้าได้นะคะ ซึ่งตรงธรณีนั้นจะต้องไม่มี แต่เราใช้ gutter ดักน้ำตรงนั้นได้ อันนั้นจะเป็น detail ของห้องน้ำผู้สูงอายุนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นพื้นชั้นที่2 ทีนี้ในส่วนของชั้นที่2นะคะ อย่างอันนี้เนี่ยจะมีห้องนอนอยู่3ห้อง เขาก็จะเขียนไว้เลยว่าห้องนอน1 ห้องนอน2 ห้องนอน3นะคะ แล้วก็จะมีระดับ อันนี้จะเป็นระดับ 3.45 ก็หมายถึงว่าพื้นตรงห้องเนี้ยสูงจากดินเดิมเหมือนกันเลย 3 เมตร 45 นะคะ แล้วก็รหัสที่ควรจะดูต่อไปก็คืออย่างเช่น W คือ Windows ก็คือหน้าต่างนะคะ ตัว D นะคะก็คือ door ก็คือประตู อันนี้จะเป็นประตูพวกประตูภายในและนะคะ เขาก็จะใส่รหัสทั้งหมดเอาไว้ในนี้นะคะ ทีนี้มันมีอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือเห็นสามเหลี่ยมชี้ไหมคะ สามเหลี่ยมชี้นี่หมายความว่าผนังฝั่งนั้นเป็นอย่างไร นะคะ ผนังฝั่ง1 ผนังฝั่ง2นะคะ หรือว่า ผนังหมายเลข2 หมายเลข9อย่างสมมุติมาดูวันนี้นะคะ2กับ2เหมือนกันนะคะ ก็คือผนังก่ออิฐฉาบปูนทาสี เรียบทั้งคู่ทั้งสองด้านนะคะ1กับ2คราวนี้มันต่างกันแล้วถูกต้องไหมคะ ทีนี้เรามาดูว่าทำไมมันต่างกัน นะคะ วิธีต่างก็คือเราไปดูรหัส นะคะ ซึ่งรหัสจะอยู่ในหน้าสัญลักษณ์แบบก่อสร้างนะคะ อย่างอันนี้ นะคะ เห็นไหมคะจะมีเบอร์1กับเบอร์2เขาต่างกันที่ ก่ออิฐมวลเบาฉาบปูนเรียบเหมือนกัน แต่เป็นสีภายนอกกับสีภายใน เขาก็เลยใช้สัญลักษณ์คนละอัน เดี๋ยวเราไปดูถ้าเรามีเบอร์3แปลว่า ผนังก่ออิฐมวลเบาไม่ฉาบปูนแล้วกรุกระเบื้องเอาจะเป็นห้องน้ำซะเป็นส่วนใหญ่ เบอร์4ก่ออิฐมวลเบาเต็มหน้าเสาฉาบปูนเรียบเป็นภายใน เบอร์5ฉาบปูนเรียบแบบเซาะร่อง เห็นไหมคะว่าสัญลักษณ์แต่ละอันที่เขาชี้ไปที่ผนังเนี่ยมันจะมีความหมายของมันซึ่งมันไม่เหมือนกัน อาจจะเป็นก่ออิฐมวลเบาเหมือนกัน แต่อาจจะเป็นฉาบเรียบทาสีภายในทาสีภายนอกเซาะร่องหรือว่าปูกระเบื้อง ซึ่งมันก็จะต่างกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยสัญลักษณ์มันจะดูได้จาก รายการประกอบแบบสัญลักษณ์อยู่แล้วนะคะซึ่งเวลาเราไปดูในแปลนเนี่ยเราจะได้ไม่งง นะคะ จะเห็นว่าเมื่อกี้นี้มันก็จะมีรหัสเห็นไหมคะมี2มี9มี1มี2อย่างนี้มี3ซึ่งไปดูในสัญลักษณ์ได้เลยนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะจะเป็นรูปด้าน นะคะ อันนี้เป็นหลังคานะคะหลังคามุงด้วยอะไรเขาก็จะระบุไว้ตรงนี้เลยจะเห็นว่าเขาจะมีมุมลาดเอียงมุมลาดเอียงในที่นี้หมายถึง slope หลังคาที่เป็นจั่วหรือว่าจะเป็นปั้นหยาหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเขาจะมีองศาระบุไว้อยู่นะคะ องศาสำคัญยังไง 1 ความสวยงามมีผลอยู่แล้ว 2 คือองศาที่น้ำไม่รั่วไม่ไหลย้อน เพราะว่ากระเบื้องบางประเภทองศาน้อยๆได้อย่างเช่นแผ่นรอนคู่หรือ jingle roof อาจจะทำให้ slope น้อยได้คือ15เซน15 องศา แต่ถ้าเป็นกระเบื้องธรรมดาอาจจะต้อง 25-30 เพื่อกันน้ำไหลน้ำย้อนนะคะดังนั้นองศาก็สำคัญแต่พวกนี้สถาปนิกเขาจะทราบอยู่แล้วว่าควรจะใส่เท่าไหร่นะคะ ต่อไปนะคะก็คือในส่วนของ ทีนี้จะเป็นรูปด้านแล้ว นะคะ จำได้ไหมคะเมื่อกี้ที่เราบอกว่าด้านหนึ่งคือมองเข้าไปจากทางด้านหน้า หน้าบ้าน เวลาเราดูแปลนเราดูรูปด้านนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านี่คือรูปด้านที่หนึ่ง รูปด้านที่หนึ่งก็คือด้านหน้าบ้านเรามองเห็นเป็นรูปนี้ ถ้าจะมองในแปลนนะคะเราก็จะเห็นเป็นว่าข้างหน้ามีที่จอดรถมีห้องนั่งเล่นห้องรับแขกถูกไหมคะและข้างบนก็จะเป็นห้องนอน นะคะจะเห็นว่ารูปด้านนะคะอันนี้ง่ายคร่าวๆเลยอย่างสมมุติว่าที่เราบอกว่ามันมีผนังเบอร์1เบอร์2เห็นไหมคะ1สามเหลี่ยมก็คือฉาบเรียบทาสี ภายนอกนะคะ เบอร์9เป็นฉาบเรียบ ปูกระเบื้องภายนอกนะคะ เบอร์5ฉาบเรียบเซาะร่อง อันนี้จะเป็นเบอร์6นะคะเบอร์6คืออาจจะเป็นโชว์ลายอิฐอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไปดูใน detail ได้เลยเขาจะบอกไว้หมดเวลาเราอ่านแบบเนี่ย บางคนกังวลว่าเอาแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าตรงนี้คืออะไรตรงนั้นคืออะไร อันนี้คลายข้อข้องใจแล้วนะคะว่าเวลาได้แบบมาเนี่ยแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้กรุด้วยอะไรดูยังไงดูจาก แบบแล้วสัญลักษณ์ได้เลยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะบอก elevation elevation หมายถึงระดับเห็นไหมคะตรงนี้10ตรงนี้40บอกองศา นะคะบอกระดับพื้นชั้นที่1นะคะเราสามารถเช็คจากรูปด้านได้ ถ้าเราไม่พอใจในกรณีที่เราไม่ชอบรูปด้านแบบนี้เราสามารถเขาปรับได้นะคะ ก่อนที่จะทำสัญญานะคะให้เขาปรับได้เลย ต่อไปนะคะด้านที่2 ด้านที่2นะคะ นี่ ด้านที่2คือนะคะการมองเข้า นะคะจาก ด้านซ้ายของอาคาร ด้านซ้ายของอาคารนะคะ มาดูด้านที่2นะคะมองจากทางด้านซ้ายเข้าไปแล้วนะคะก็คือจะเจอผนังเซาะร่องเจอระเบียงเจอกันศาสตร์ นะคะแล้วก็ระดับอันนี้เหมือนเดิมไม่มีอะไร ด้านที่3มองเข้าไปจากด้านหลัง ด้านหลังเจออะไรเห็นไหมคะด้านหลังจะเจอเป็นที่โล่งจอดรถมองจากด้านหลังทะลุเข้ามาประตูครัว บันไดออกซักล้าง เห็นราวกันตกเห็นผนังเซาะร่องเห็นประตูหน้าต่างเห็น นิดนึงค่ะตรงนี้เห็นเส้นๆตรงนี้ใช่ไหมคะ พวกนี้คือบัวคอนกรีต อันนี้ถามบริษัทรับสร้างบ้านได้เลยนะคะว่าเขาให้คุณเป็นบัวคอนกรีตหรือเป็นบัว PVC หรืออะไร ซึ่ง เคลียร์สเปคกันให้ชัดนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาให้เป็นบัวคอนกรีตซึ่งไปติดกับตัวอาคารอีกทีหนึ่งนะคะ รูปที่3นี่คือด้านหลังบ้านนะคะแล้วก็สุดท้ายรูปที่4รูปที่4นี่หมายความว่า หันจาก มองจากด้านขวาของอาคาร พอมองจากด้านขวาของอาคารเข้าไปเจออะไร ก็จะเจอระเบียงด้านข้างนะคะ เจอที่จอดรถโล่งด้านข้าง นะคะ ทีนี้เราดูรูปทั้ง4ด้านแล้วเนี่ย เราไม่ชอบตรงไหนหรือเราอยากจะปรับตรงไหนเราสามารถให้เขาแก้ได้ในรูปด้าน นะคะแต่เวลาการหลักการออกแบบบ้านเขาจะไม่ออกแบบรูปด้านมาก่อนเขาจะออกจากแปลนก่อน แปลนจากการใช้งานจริงๆที่เราอยากได้อย่างเช่น3นอน2น้ำ4นอน5น้ำ มีห้องแม่บ้านมีห้องรับแขกเขาจะเซตฟังก์ชันตรงนั้นมาก่อนเอาให้ชอบ แล้วจากนั้นนะคะเขาถึงจะไปออกแบบรูปด้านตามที่เราอยากจะได้ เพราะฟังก์ชันเกิดจากการใช้งานจริงเกิดจากพื้นที่ดินที่เราจะลงได้จริง เรื่องของรูปด้านเป็นเรื่องของความสวยงามซึ่งเราปรับยังไงก็ได้ส่วนใหญ่ ก็เลยต้องออกแบบฟังก์ชันออกมาก่อนนะคะ แต่รูปด้านเกิดจากสไตล์ความชอบแปลนแบบนี้อาจจะไปเป็นทำให้มันไปเป็น modern แปลนแบบนี้จะทำไปเป็นวินเทจแปลนแบบนี้อาจจะทำไปเป็น luxury contemp ได้หมด นะคะแต่ให้สรุปที่แปลนให้จบก่อน นะคะทีนี้รูปตัดก็คือ section ที่มองจากด้านในซึ่งจริงๆแล้วมันจะไปอยู่ในแบบอนุญาต ซึ่งในแบบของก่อสร้างแบบสัญญาจะยังไม่มีรูปตัดนะคะแต่อันนี้เป็นแบบที่อนุญาตก็เลยมี detail พวกนี้มาด้วย นะคะก็คือจะเป็น detail การตัดไม่ว่าจะเป็น บันไดนะคะหรือจะเป็นประตูหน้าต่างที่เราพูดกันเรื่อง D เรื่อง W เมื่อกี้นี้เนี่ย มันก็คือ detail พวกนี้แหละค่ะว่า ความกว้างความยาวประตูเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้จะเป็นส่วนลึกใน detail ของ แบบก่อสร้างแล้วก็แบบอนุญาต เดี๋ยวจะ part ต่อไป อันนี้เอาเป็นแค่ part ของ งาน แบบสัญญาก่อนที่ให้คุณสามารถตรวจ ได้ง่ายๆนะคะ ในกรณีที่คุณก่อนคุณจะเซ็นสัญญานะคะ ต่อไปที่เราจะต้องไม่ลืมนะคะ กับแบบสัญญาก็คือ อันนี้เป็นแบบโครงสร้างนะคะ ก็คืองานระบบ นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดงานระบบให้ดูก่อน ส่วนในหมวด โครงสร้างแล้วก็ detail คานเสา เดี๋ยวจะมาสอนอีกทีตอนที่เป็นเรื่องของแบบก่อสร้างยื่นอนุญาต อีกอันหนึ่งที่จะอยู่ในส่วนของแบบสัญญาก็คืองานสุขาภิบาลน้ำไฟนะคะ ซึ่งอันนี้เขาจะบอกคลาสไว้เลย เช่น ท่อน้ำทิ้งเป็น PVC คลาส 8.5 ถ้าน้ำประปาจะเป็นคลาส 13.5 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะมีสัญลักษณ์อย่างเช่น มี floor drain นะคะ มีมาตรวัดน้ำ มีท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้ง นะคะ แล้วก็ ท่อน้ำโสโครกหมายถึงว่าออกข้างนอกเลย บ่อบำบัดหรือว่า manhole ที่เราพูดกัน แล้วก็มีถังดักไขมัน ถังบำบัดน้ำเสีย ถังดักไขมันมันก็จะอยู่ที่ห้องครัว ถังบำบัดน้ำสำเร็จรูปมันก็อยู่ที่ห้องน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นดูให้เรียบร้อย แล้วก็มีเรื่องปั๊มเรื่องถังเก็บน้ำ บางบริษัทให้ปั๊มให้ถังเก็บน้ำ บางบริษัทไม่ให้ แต่ถึงแม้จะไม่ให้ คุณก็ต้องดูว่าเขาวางจุดให้คุณตรงไหนในส่วนของบ้าน บางคนไม่ได้ดูเวลาถึงเอาเข้าจริงๆ แทงน้ำมาวางข้างบ้านแล้วโชว์อยู่ไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ จริงๆก็ควรจะไปวางไว้ข้างหลัง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลนสุขาภิบาลชั้นที่1นะคะ เมื่อกี้ที่บอกนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ กากบาทสี่เหลี่ยมนี่คือแมนโฮล อันนี้จากการดีไซน์เนี่ยค่ะ ปกติแล้วเขาจะออกแบบให้ห้องน้ำบนห้องน้ำล่างตรงกัน เวลาท่อมันจะลงมาพร้อมๆกัน แล้วก็ drain ออกไปที่ถังบำบัดน้ำเสียได้โดยตรงนะคะ ถ้ามันมีหลายจุด มันก็จะเปลืองถังบำบัดน้ำเสีย ก็คือต้องใช้อาจจะบ้านขนาดประมาณ100กว่าตารางเมตรจริงๆถังเดียวได้จะกลายเป็น2ถังเพราะมันห่างกันมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมาผูกให้อยู่ข้างหลัง แล้วก็ไหลออกไปที่ manhole แล้ว manhole ออกไปที่ ลำรางสาธารณะข้างหน้า จะเห็นว่าเขาเขียนว่าต่อออกบ่อพักน้ำสาธารณะ ก็คือสามารถออกมาได้ slope มาตรฐานที่ใช้ก็คือ1:200นะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมี อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า floor drain อยู่ในห้องน้ำนะคะ CW สมมติเป็นน้ำดีนะคะ แล้วก็มีน้ำเสียนะคะ ลงน้ำเสียลงท่อลง floor drain ออกลำรางสาธารณะ นะคะ แล้วก็จะบอกว่าตรงนี้มันจะมีตรงนี้เป็นครัวถูกต้องไหมคะ มันก็จะมีบ่อดักไขมันนะคะ ก็ซึ่งจะมี P-track ดักกลิ่นเพิ่มให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสัญลักษณ์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำมีปั๊มน้ำเวลาต่อเข้ามามันก็จะต่อแบบเป็นวาล์วซึ่งจะมีวาล์วน้ำเข้าแท้งจากแท้งออกปั๊มและปั๊มเข้าบ้าน ในกรณีที่ปั๊มเสียก็ไปบายพาสออกไม่ต้องใช้ปั๊มก็ได้ เพราะซึ่งในแบบก็จะมีให้อยู่แล้ว คุณดูแค่ว่า มันสามารถ วางในตำแหน่งที่คุณถูกใจหรือเปล่าก่อน แต่ส่วนใหญ่เวลาลำรางเนี่ยค่ะเขาก็จะไปวางพาดไว้ข้างๆกับที่จอดรถ นะคะเขาจะไม่ได้มาวางข้างบ้านเขาจะไปออกข้างที่จอดรถในปกตินะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของประปาก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผังห้องน้ำชั้นบนนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะมาเป็นส่วนของไฟฟ้า ไฟฟ้าเนี่ยดูแค่ว่า จุดดาวไลท์คุณถูกใจไหมนะคะ จุดไฟดวงโคมคุณถูกใจไหมสวิตช์ปลั๊กเนี่ยปกติเขาก็จะวางให้อยู่แล้วห้องหนึ่งอาจจะเป็น 2.3 จุด สิ่งที่ต้องดูก็คือการใช้งานจริง ลองจินตนาการดูว่าอย่างสมมติวันนี้เรานั่งอยู่ที่ห้องรับแขก คุณอยากจะ เสียบปลั๊กมีอะไรบ้างสมมุติมี ทีวี มีเครื่องฟอกอากาศอยากจะชาร์จแบตโทรศัพท์จะตั้งโต๊ะทำงานมีปลั๊กคอม อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจินตนาการลงไปแล้วดูว่ามันเพียงพอกับการใช้งานเราไหม แต่ว่าเรื่องไฟแสงสว่างสถาปนิกเขาจะดูให้อยู่แล้วห้องนี้ควรจะวางดาวไลท์กี่จุดควรจะวางไฟตรงกลางกี่จุดบางคนไม่ชอบไฟตรงกลางเลย อย่างตัวเนี้ยค่ะ ตรงกลางห้องจะเป็นกลมๆแล้วสี่เหลี่ยมคาดตรงกลางนั่นคือดวงไฟดวงกลมๆอันใหญ่หรือคุณจะติดเป็นไฟ โคมไฟสวยๆก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าคุณไม่เอาเลยเอาเป็นดาวไลท์อย่างเดียวสัญลักษณ์มันคืออันกลมๆเล็กๆดาวไลท์ส่วนใหญ่จะใช้4นิ้ว เขาก็จะวางเฉพาะดาวไลท์ให้คุณถ้าคุณบอกว่าคุณเอาดาวไลท์อย่างเดียวก็จะวาง4จุดเลยไม่มีตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์อันต่อไปก็คือตัวกลมๆแล้วมีขีด2เส้นนั่นคือเต้ารับไฟฟ้าเต้าเสียบนะคะ ก็จะมีให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ S ก็คือสวิตช์นะคะจะมี แล้วมันก็จะมี S ที่แปลว่าสวิตช์เปิดปิดนะคะแล้วก็ S2 S2 หมายความว่าสวิตช์เปิดปิด2ทาง2ทางหมายถึงอย่างเช่นเราใช้ตรงบันได จะเปิดไฟบันไดเราเปิดจากชั้นล่างพอเราขึ้นชั้นบนเราก็ปิดดวงนั้นได้เขาเรียกสวิตช์2ทางนะคะ WP ก็จะเป็นพวก เป็นไฟ แบบยาวๆนะคะเหมือนรางฟลูออเรสเซนต์ส่วนใหญ่ก็จะไปไว้ตรงครัวตรงซักล้างเป็นหลักนะคะ แล้วก็อันนี้เขาจะวางเครื่องปรับอากาศมาให้เลยก็คือตรงตำแหน่งห้องนั่งเล่นห้องรับแขกด้านหน้านะคะ แล้วก็สมมุติจอดรถสมมติจอดรถคุณต้องการปลั๊ก จุดเป็นปลั๊กนะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยจะต้องเป็นเต้ารับไฟฟ้าแบบกันน้ำนะคะเขาก็จะมีกลมๆขีด2อันเหมือนในบ้านเลยแต่เขาเขียนว่า WP ก็คือแบบกันน้ำนะคะ พอมาชั้น2ก็เหมือนกันค่ะ มีไฟกลมๆมีดาวไลท์ไหมมีเต้ารับไหมมีแอร์ตรงไหน สวิตช์2ทางอยู่ตรงบันไดเข้าห้องน้ำแล้วจะเจอไฟกี่จุด จุดที่จะติดสวิตช์เปิดไฟควรจะเปิดก่อนเข้าห้องน้ำไหมเราก็บอกเขาได้ซึ่งเราพวกนี้สามารถระบุไปในแบบได้เลย หลักการก็คือเขาจะมีราคาเพิ่มเป็นจุดอย่างเช่นสมมุติจุดละ500ถ้าจุดละ500เราเพิ่มจุดละลดเราเพิ่มไปเลย500จาก standard เขา หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราลด ไม่เอา เราก็สามารถจะให้เขาลดเงินได้แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยลดกันหรอกค่ะเพราะว่า บริษัทรับสร้างบ้านเขาก็จะเซตเป็น standard ที่ต้องใช้งานจริงๆอยู่แล้วถ้าไปลดเดี๋ยวเพื่อถึงเวลาจริงมันไม่พอแต่ส่วนใหญ่จะเพิ่มมากกว่าอย่างเช่นแบบอยู่ห้องนี้แล้วก็แบบอยากจะ ชาร์จแบตโทรศัพท์เพิ่มก็อยากเพิ่มอีกจุดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคร่าวๆแบบสัญญาก็จะมีทวนนะคะ มีแปลน มี layout ก่อน layout ของอาคารนะคะ มีแปลนชั้น1ชั้น2รูปด้านทั้ง4ด้าน แปลนประปาแปลนไฟฟ้าตรวจให้เรียบร้อยถ้ามันจากนี้มันเรียบร้อยแล้วมันจะเอามาทำเป็นแบบยื่นอนุญาตและแบบก่อสร้างได้ ถ้าตัวนี้ไม่เรียบร้อยเอาไปทำมันก็ต้องแก้ทั้งหมดอยู่ดีดังนั้นตรวจตรงแบบสัญญานี้ให้เรียบร้อยนะคะก่อนที่จะเซ็นสัญญานะคะสำหรับวันนี้คร่าวๆนะคะของในตัวการอ่านแบบสัญญานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ